สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ขอต้อนรับเข้าช่องส.สกุลศรี Channel ครับผม เมื่อนี้ก็มื้อที่สองครับผม วันที่หนึ่งครับผมเดือนกันยายนครับผมมือหนึ่ง มือหนึ่งมือดีครับ มือคุยสิรวยครับนี่ครับ อยู่กับทีมงานครับบ่าวหมาด บ่าวแซมครับ บ่าวหมาด บ่าวหมาดแล้วป่าครับโยนมันเมื่อย ยิ้มบ่ออกเลยบ่าวหมาด เต็มแล้วครับขั้นหนึ่ง หม้อดกพ่อ เต็มแล้วครับนี่ครับ เหลือ ร้อยสามครับกำลังใส่ใส่เดียว เจ็ดตากับ ครับ แปลงนี้ประมาณหาอะไรครับผมก็ได้น่าจะได้ประมาณ สามเที่ยว กะ เที่ยวละสิบตันแน่ๆครับผม ทั้งหมดก็สิประมาณ สามสิบตันบ่ครับสามสิบตันกว่าถ้าเหลือก็สิ ประมาณสามสิบกว่าครับบ่เกินนี้ครับผมมันหัวหน่อยครับ นี่ครับมือนี้แดดครับผม เมื่อวานฝนตกมือนี้แดดครับ แดดออกโอ้ยเฮ็ดเวียกว่าไดเลยครับมื้อนี้เมื่อวานฝนตก เราแซมเกียร์เบียร์แล้วครับ เต็มแล้วครับผม มอดกหัวครับ บรรยากาศก็แดดคักครับ ร้อยสามใส่แล้วเต็ม ไปสามตักแล้วครับแต่เหลืออีกหลายอยู่ คนงานเพิ่นฮ้อนครับก็เลย พักเบรกครับผม ท่านใดเขามาแล้วก็เขามาให้กำลังใจครับผม ฝากจอนซอคุณซี Channel คือเอาครับ วิธีชาวไร่ชาวนาครับผม แดดก็ต้องตากฝนก็ตากคือเก่าครับ เมื่อยกับพักครับผมเฮ็ดของเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้กำลังใจกันหลายๆด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบครับผม มีอย่างไรครับ แดดออกครับผม สวัสดีครับ